กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูการในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้เราได้เรียนเรื่องพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ วันนี้ในระดับชั้นป ห้า เราจะได้ศึกษาพุทธศาสนิก พุทธศาสนิกชนตัวอย่างท่านใด นั้นเราไปชมกันเลยนะคะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง นั่นก็คือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาและนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัตินะคะ เป็นบุคคลที่ควรศึกษาและนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตนะคะ ในชั้นป ห้า นี้เราจะได้เรียนพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง นั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชและอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะดำเป็นตำแหน่งสมณศักดิ์สูงสุดฝ่ายพุทธจักรของคณะสงฆ์ไทยนะคะ ทรงเป็นประธาน การปกครองของคณะสงฆ์นะคะ ในวัยเด็กท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรในรัชกาลในรัชกาลสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็น รูปปั้นของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ค่ะสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ทรงเป็นสามเณรที่ มีปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ ศึกษาปริยธรรม จนแตกฉานนะคะ และทรงเป็นสามเณรรูปแรกนะคะ ที่ได้เรียนปริยธรรมเก้าประโยคนะคะ จนจบต่อมา ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ ณ วัดราชาธิวาสนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก และต่อมาได้ลาสิกขานะคะ ไปเป็นฆราวาสอยู่ในระยะหนึ่งนะคะ จากนั้นพระนั่งเกล้าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดเกล้าให้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วัดบวรนิเวศนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เมื่ออุปสมบทแล้วได้ ทรงได้ศึกษาพระปริยธรรมนะคะ อีกครั้งจนจบปริยธรรมเก้าประโยคนะคะ พระองค์ได้ดำรงสมณศักดิ์ตามลำดับ ตามลำดับชั้นนะคะ จนได้รับโปรดเกล้าสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ทรงเป็นผู้ที่แตกฉานในพระธรรมวินัยนะคะ ผลงานของท่านคือ งานพระราชนิ งานพระราชนิพนธ์ตำราทางพุทธศาสนานะคะ มากมาย และทรงมีบทบาทในการชำระพระไตรปิฎกนะคะ นั่นก็คือการทำสังคายนามนะคะ เป็นระดับชั้นสูงสุดของการศึกษานะคะ แผนแผนกบาลีและแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยนะคะ คุณธรรมที่นักเรียนควรถือเป็นแบบอย่างของท่านนั่นก็คือพระองค์ทรงเป็นชาวพุทธที่ดีหมั่นศึกษาหาความรู้ ที่ดีงามนะคะ และมีความกตัญญูต่อพระต่อพระพุทธศาสนาโดยการเผยแผ่คำสอนนะคะ ค่ะ ต่อไป พุทธศาสนิกชนตัวอย่างท่านต่อไปที่เราจะได้ศึกษานั่นก็คืออาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ในวัยเด็กท่านเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ ท่านมักจะไปวัดโดยเข้าไปสนทนาปัญหาและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพุทธศาสนากับท่าน สุนิสุชิโวนะคะ สุชีพ ปุญญานุภาพนะคะ เป็นประจำ เพียงแค่สองปีก็มีความรู้แตกฉานนะคะ เป็นนักเล่าเรื่องและนัก ปาฐกา ปาฐกาถะนะคะ ชั้นยอด และเป็นผู้ที่ริเริ่ม ก่อตั้ง เยาวพุทธิกานะคะ สมาคมแห่งชาติ สมาคมแห่งประเทศไทยขึ้นนะคะ ในขณะที่ท่าน อายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในวัดกันตมายุลายุยารามนะคะ บวชได้หนึ่งพัน หนึ่งเดือนก็ลาสิกขากลับมาเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยสงฆ์นะคะ อาจารย์เสถียรโพธินันทะเป็นผู้ที่มีบทบาทต่อการเผยแผ่พุทธศาสนานะคะ เป็นอย่างยิ่ง โดยท่านแต่งหนังสือและบทความทางพุทธศาสนามากมายนะคะ ท่านสามารถแต่งบทความลงไปในวารสารธรรมจักรในขณะที่อายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ อายุได้ สิบเก้า ปีก็ได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์นะคะ ในวงการพุทธศาสนานะคะ มีความสามารถในการอ่านพูดได้ เจ็ด ภาษานะคะ และเป็นนักประวัติศาสตร์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ คุณธรรมที่ถือเป็นแบบอย่างนะคะ อาจารย์เสถียรโพธินันทะเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนพุทธศาสนานะคะ และเผยแผ่พุทธศาสนามาโดยตลอดนะคะ ค่ะสำหรับพุทธศาสนิกชนตัวอย่างสองท่านนั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชและก็อาจารย์เสถียรโพธินันทะมีบทบาทอย่างยิ่งนะคะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะคะ ท่านทั้งสองมีความเพียรพยายามในการเผยแผ่พุทธศาสนาและก็ มีความรู้แตกฉานในการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูการก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำอีกเช่นเดิมนะคะ ลูกๆอย่าลืมอย่าลืมทำงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ